นิทานเรื่อง กระดองลาย กับกระต่ายหูเรียว ไปฟังนิทานกันเลยค่ะ กระดองลายกับกระต่ายหูเรียว ต่อเต่าหลังตุงตุงเดินย้ายพุงอุ้ยอ้าย กระดองลายลายหัวผลุบผลุบโผล่โผล่ สวัสดีหมูหมา แมวมดลา ช้างม้าวัวควาย กระรอกลิงจิงโจ้ พลันได้ยิน เสียงหัวเราะเยาะเย้ย วะวะเหวยเหวยเจ้าต่อเต่าหลังโต กว่าจะก้าวเท้าซ้าย กว่าจะย้ายเท้าขวา ชักชักช้าช้า จริงนะ เต่าพุงโต กระต่ายท้าต่อเต่า เราวิ่งแข่งกันไหม พรุ่งนี้ก็ได้ อย่าร่ำไรโยกโย้ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงป่องป่อง ตะลิงติ้งต่อง กรรมการสิงโต 1 2 3อ้าวนับ 1 2 3เต่างุ่มง่าม แตะเตาะกระต่ายหัวเราะชนะใสไม่ได้โม้ ตกใจตื่นตายตาย กระต่ายโดดเหยงเหยง วิ่งปลอปลอเร่ง หางกระดกกระดนโด่ กระต่ายวิ่งมาถึง ตะลึงตึงตึง หน้าจ๋อย เต่ายืดอกยืนคอย ที่เส้นชัยไชโย